น้ำอ้อยเป็นแม่ค้าตลาดนัด เธอมีสามีและลูกที่ช่วยงานอย่างดี ใครที่มาเห็นชีวิตครอบครัวของน้ำอ้อย ต่างก็ชื่นชม และบอกว่าน้ำอ้อยนั้น ช่างเกิดมาโชคดีเหลือเกิน มีสามีก็ช่วยงานช่วยทำมาหากิน ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ส่วนสายชนนั้นเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าในตลาดนัดด้วยกัน ทั้งสองนั้นเดินงานไปตามสายตลาดนัดด้วยกัน เจอกันบ่อยๆ วันหนึ่งสายชนได้มาปรับทุกข์ กับน้ำอ้อยว่า ลูกชายไม่ยอมไปเรียนหนังสือ และเถียงแม่ สอนเท่าไหร่ก็ไม่เอาความ น้ำอ้อย ก็เลยได้เล่าประสบการณ์ของเธอให้กับสายชนฟัง เธอเล่าว่า ยายสายชนเอ้ย เมื่อก่อนเนี้ย ลูกฉันน่ะก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ ฉันจะเล่าให้ฟังนะ แกน่ะพยายามใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปโต้ตอบ อย่าใช้ความรุนแรงกับเขา ฉันน่ะเจอมาทุกอย่างนะสายชน หนักกว่าที่เธอเจอมาอีก ลูกฉันน่ะสูบบุหรี่ตั้งแต่อยู่ป.6 ไม่กลับบ้านกลับช่อง อาทิตย์หนึ่งจะเข้าบ้านสัก 2-3 วัน ที่เหลือไปคลุกคลีตีโมงกับนักเลงหัวไม้ไปทำอะไรบ้าง ฉันก็ไม่รู้ ตามยังไงก็ไม่กลับ ดื้อดึง ไม่ฟังพ่อฟังแม่ นี่เป็นประสบการณ์ของฉันเลยสายชนเอ้ย ฉันเนี่ยทุกข์มาก่อน ฉันทุกข์มาก่อน ฉันเจอมาก่อน แต่ว่าลูกฉันก็ได้ดี เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง น้ำอ้อยมองดูสายชนที่กำลังน้ำตาคลอ เช็ดน้ำตาป้อยๆ ด้วยความรู้สึกเห็นใจ นี่แหละ หัวอกแม่ รักลูก ห่วงลูก พยายามที่จะสั่งสอนให้ลูกนั้นได้ดี แต่ลูกก็ไม่ได้เข้าใจเลย นี่คือภาพของเธอในสมัยก่อน เมื่อก่อนนิกกี้ลูกชายฉัน ไม่เคยที่จะกินข้าวที่บ้าน ก็ไม่รู้ว่าเขาไปกินข้าวที่ไหน บอกสอนยังไงก็ไม่เอา กลับมาบ้าน ตื่นนอนนู่นน่ะบ่ายโมง ไม่รู้ว่ากินอะไร ไม่รู้ว่าอยู่ยังไง ถามก็ไม่พูด พูดก็ไม่ฟัง นี่แหละ แต่ว่าฉันโชคดีหน่อย ก่อนที่จะโชคดีนะแม่สายชน ฉันนี่ก็โชคร้ายมาเยอะ ร้องห่มร้องไห้เหมือนแม่นี่แหละ ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด คิดดู ทั้งผัวทั้งเมียตะเวนหาทุกอย่างทำทุกทาง เพื่ออยากจะให้ลูกนั้น ได้หลุดพ้น ได้เป็นคนดีกับเขา ตีก็แล้วแม่เอ้ย ยิ่งตีมันก็ยิ่งมึน มันก็ยิ่งไม่อยู่กับเรา ดีหน่อยที่มันไม่ตอบโต้เรา แต่มันไม่เชื่อฟังเราเอาซะเลย ยิ่งตีลูกก็ยิ่งหนี ฉันก็เลยต้องทน ทนที่จะไม่ตี สอนด้วยความคิดที่ว่าเรามีหน้าที่สอนลูก แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย มีอยู่วันหนึ่งไปขายของแบบนี้แหละ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอพระ พระองค์นี้ก็ไม่รู้ว่าท่านมาจากไหน เราเห็นพระสองผัวเมียก็เลยเอาน้ำเอาอาหารไปถวายท่าน ก็ไปนั่งคุยให้ท่านฟัง ท่านบอกว่าโยมเอ๋ย บุญกรรมที่ทำมาแต่ชาติปางก่อน มันมี เรากับเขาน่ะ เคยมีอะไรต่อกัน ดังนั้น โยมจะต้องทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และเทวดาประจำตัวของลูกชายโยม ทำไมเหตุผลก็คือ เจ้ากรรมนายเวรนั้นเขาอาฆาต เขาแค้นเราอยู่ เขาก็เลยมาดลบันดาลให้ชีวิตเรานั้นไม่มีความสุขนะโยม ส่วนเทวดาประจำตัวลูกเรา เขาอาจจะอ่อนฤทธิ์อ่อนแรง เราก็ทำบุญอุทิศไปให้เขา ให้เขานั้นมีฤทธิ์มีพลัง แล้วก็ให้เขาได้ดูแลได้ปกปักรักษาลูกเรา ได้พาลูกเรานั้นไปในทางที่ดีที่ถูกที่ต้อง ทุกเช้านะโยมอย่าลืมทำบุญใส่บาตร หรือว่าไปที่ใดที่ไหนก็ตาม ถ้าโยมนั้นมีโอกาสทำบุญ บาท2บาท3บาท เท่าไหร่ก็ได้ อยู่ที่แรงศรัทธาของโยม ทำไปเลย จะเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ตาม ทำไปเลยนะโยม ยิ่งโยมทำกับพระอริยสงฆ์เจ้า พระที่มีเนื้อนาบุญ พระที่ท่านประพฤติปฏิบัติดี มีจิตละเอียดบริสุทธิ์ หากเราได้ทำบุญกับท่าน นั่นเราจะได้อานิสงส์ผลบุญแรง เมื่อโยมนั้นทำบุญยื่นของทานอะไรให้ใครก็ตาม เมื่อของกำลังยื่นมือออกไปนั้น แล้วเขารับนั่นคือเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ให้โยมรีบอุทิศบุญนี้ ขอให้บุญนี้จงเป็นของเทวดาประจำตัว ลูกเรา เราก็เอ่ยชื่อไป เอ่ยชื่อลูกไป ซึ่งหากลูกได้เปลี่ยนชื่อแล้ว เราต้องเอ่ยชื่อเดิมด้วยนะโยม และสำหรับเจ้ากรรมนายเวร เราก็บอกว่าขอให้บุญกุศลนี้จงได้ ส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า นับตั้งแต่เดี๋ยวนี้เวลานี้ ชาตินี้เป็นต้นไปขอให้หมดเวรซึ่งกันและกัน ให้โยมพูดอย่างนี้ นอกจากนั้น การที่โยมไปทำบุญกับเด็ก ก็จะช่วยให้ลูกโยมนั้น เป็นคนดีขึ้น อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้ลูกเป็นคนดี มีโอกาสทำบุญกับเด็กก็ทำ และอีกอย่างก็คือ พระอรหันต์ในบ้านโยมอย่าลืม ทำบุญกับพ่อแม่ให้ท่าน ดูแลให้ท่านได้อยู่ดีกินดี กลับไปหาท่านบ้าง ให้ความอบอุ่นให้ความสุขท่านบ้าง เมื่อเราปฏิบัติกับพ่อแม่อย่างไร ลูกเราก็จะปฏิบัติต่อเราดังนั้น นี่เรียกว่า เวรกรรม ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะโยม คนมีบุญวาสนานั้น จะกตัญญูพ่อแม่ คนเถียงพ่อแม่มักจะเอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งโยม กลับไปนี่ ขอให้อโหสิกรรมให้พ่อแม่ อโหสิกรรมยังไง ก็ให้เอาน้ำไปหนึ่งขัน เอาดอกมะลิโรย ก็สวดอธิษฐาน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือ รดเท้า ทำให้ได้อย่างนี้ แล้วเมื่อเราทำอย่างนี้ ท่านก็จะอโหสิกรรมให้เรา เมื่อเราทำตัวเป็นลูกที่ดี ลูกของเรานั้น ก็จะเป็นคนดี กรรมมันส่งผลอย่างนี้นะโยม เมื่อน้ำอ้อยได้เล่าให้สายชนฟังแล้ว น้ำอ้อยก็รู้สึกมีความปิติ นี่คือการให้ธรรมทาน เป็นการทำทานชนิดหนึ่ง อยากจะให้สายชนนั้นพ้นทุกข์พบความสว่างอย่างที่ชีวิตเธอนั้นได้พบมาแล้ว หลังจากที่ได้ฟังน้ำอ้อยเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้ว สายชนเมื่อกลับบ้านไป เธอก็คิดได้ว่า ที่แล้วมานั้นไม่เคยขออโหสิกรรมกับพ่อแม่เลย ตัวเธอแม้จะขยันขันแข็ง ก็ไม่ค่อยได้ดูแลพ่อแม่ พ่อแม่นั้นมีบ้านอยู่ในละแวกบ้านใกล้กัน แต่น้ำอ้อยคิดว่าเธอนั้นไม่มีเวลา เช้ามาก็เตรียมตัวทำมาหากิน เย็นมาก็กลับบ้านดึก ลืมเรื่องดูแลพ่อแม่ไปเลย ซ้ำร้าย ลูกก็ยังมาเกเร ทำให้ไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปคิดในเรื่องอื่น อย่างไรก็ตาม สายชนก็เชื่อในเรื่องที่น้ำอ้อยนั้นพูด ตื่นเช้ามา สายชนจึงได้เตรียมน้ำเอาดอกมะลิโรย และไปกราบขออโหสิกรรมพ่อแม่ เธอตั้งใจหมั่นทำบุญใส่บาตร สวดมนต์ และทุกครั้งก็จะอุทิศผลบุญ ให้เทวดาประจำตัวลูก และให้เจ้ากรรมนายเวร 1 ปีต่อมา เมื่อน้ำอ้อยได้มีโอกาสเจอกันกับสายชนอีกครั้ง น้ำอ้อยก็ได้ถามว่า เป็นยังไงมั่งแม่สายชน ฉันก็ลุ้นอยู่นะว่าแม่จะเป็นยังไงลูกชายดีขึ้นแล้วใช่ไหม สายชนยิ้มร่า ขอบคุณมากนะ แม่น้ำอ้อย ลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆละจ้ะ ทุกวันนี้รู้สึกว่าเขาจะเชื่อฟังฉันขึ้น เป็นจริงอย่างที่แม่น้ำอ้อยพูดนั่นแหละจ้ะ ฉันก็ทำบุญในทุกๆที่ไปเจอเด็กฉันก็ทำ ขอบคุณแม่มากนะ ทั้งสองยิ้มให้กัน หัวอกคนเป็นแม่นั้น ได้ลูกที่ดีกลับคืนมา ถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ นี่เป็นเรื่องจริงที่นำมาบรรยายในเชิงนิยาย แต่ทุกท่านสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริง และเห็นผลจริง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบคลิป ขอให้ชีวิตของคุณนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หากคุณได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ